ตอนนี้ขึ้นมาบนร้านอาหารจีนแล้วนะ ไม่ใช่บนร้านอาหารจีน
ไลฟ์อุ้ยไลฟ์สดด้วยเหรอเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ไม่ได้ไลฟ์สดถ่ายไว้เฉย
มาเที่ยวกี่ครั้งแล้วคะเกาหลี
ครั้งแรก
อ๋อสนุกไหมชอบไหม
ชอบญี่ปุ่นมากกว่า
อ๋อชอบญี่ปุ่นมากกว่า
ใช่ ญี่ปุ่นจะดีกว่าอันนี้ไปญี่ปุ่นมาแล้วก็อันนี้
ไปเที่ยวไหนมาบ้างเจ๊ญี่ปุ่นไปเที่ยวไหนมาบ้างน่ะที่เมืองอะไรนะ
ในโตเกียว
นี่อยู่เกาหลีนานยัง
น่าจะ2 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ก็2 ปีอยู่ 2 ปีแล้วเข้าปีที่สามแล้ว
ก็ถือว่านานอยู่นะ 2 ปี
ไม่รู้เรื่องเลยเลย
อันนี้กำลังต่อคิวกัน พูดภาษานี้ได้ไหม
ถือว่านาน
พูดได้นิดหน่อย
พี่ความรู้สึกอยู่นานมาก
ก็จะเข้าปีที่สาม เข้าปีที่สามแล้ว
แต่หน้าจะเหมือนคนบ้านเขาละ
ไม่เหมือน
ถ้าไม่พูดไทยเนี่ยคิดว่าเป็นเกาหลีนั่นแหละ
คนไทย อ๋อภาษาเกาหลี
<laughs>
ส่วนใหญ่ผู้หญิงไทยที่มาอยู่เกาหลีที่แต่งงานอ่ะจะหน้าก็จะเป็นเกาหลีทั้งหมดเลย
เนาะ
<laughs> เหมือนน้องสาว
ทรงผมเสื้ออะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆใช่เพราะว่า
การแต่งกายการแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยอืม
ผู้คนเกาหลีก็ชอบใส่ North Face กันเยอะมากเลย
อืม
แล้วก็ทรงผมคล้ายๆขาวก็คล้ายๆกัน
แต่อยากย้ายประเทศมาก่อนอยากไปประเทศจีน ไปประเทศจีน
โอ้โหดูคิวเขายาวมากเมื่อวานไปกินแกะมา
ใช่ ร้านนี้คนดัง
มีแต่แกะอย่างเดียวอันนี้มีหลายอย่างอยู่ใช่ไหม
เป็นสามชั้นเป็นหมูอะไรกินได้ไหม
อ๋อได้ได้ได้
ร้านนี้อร่อยเครื่องเคียงอร่อยพี่วีติดใจอ่ะ
อืม
พามารอบนึงน้องอยากจะมาอีกอ่ะ
จะมาหลายรอบ เครื่องเคียงกินได้ไม่อั้นใช่ปะเออเหมาะกับมัน <laughs> เป็นจิมของเขาจะได้อะจน
ดูคน
ดมไม่รักอ่ะ
เราต้องถอดเสื้อนะไม่งั้นเหม็นนะเนี่ย
ใช่ค่ะเดี๋ยวใส่
เขาจะมีถุงคลุมให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเหมือนร้านเมื่อวานอ่ะ
แต่ว่าวานแกะแรง มันจะมีแบบเป็นที่เสียบไม้แล้วก็หมุนด้วยเจ๊งั้นก็อร่อย
เดี๋ยวค่อยมาดูคลิปต่อไป
อืมเขาก็เหมือนเรานะเออ
โอ้ทำจนเหมือนเก้าแล้วค่ะ
เกาหลังเหรอ
แล้วก็มีลูกไอ้ลูกน่ารัก
นี่น้องอ่ะ พี่บอกว่าห้ามจับไงพี่บอกว่าห้ามไอ้น้องเหรอ
อืม ไม่ถ้าเขามีลูกเขายิ่งไป ลงเหรอถ้าไม่ลงก็ไว้ตรงนี้ก็ได้
นี่ร้านปิ้งย่างแถวนี้เขาก็จะ ยัดเสื้อผ้าลงเข้าไปในกล่องนะครับ เพราะทำไมเหรอเพราะว่า มันจะได้ไม่เหม็น
เธอถ้าใส่ได้ยัดลงไปข้างในน่ะ
ระหว่างนี้ก็
มันไม่เหม็นหรอกกระเป๋าไม่เป็นไร
นั่งรอนะฮะสั่งออเดอร์ไปแล้ว เดี๋ยวพนักงานเขาก็จะมา ช่วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วย มันจะมีมันๆอ่ะทุกคน มันของหมูอ่ะเขาจะมาช่วยไก่เกลี่ยของกระทะ แล้วก็พื้นที่ให้ คือประเทศเนี้ยของกินเขาจะเน้นปิ้งย่าง ปิ้งย่าง จะไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะ แต่ประเทศญี่ปุ่นเขายังมีปลา มีอาหารทะเล มีหลากหลายกว่านี้ แต่เกาหลีคือเน้นแต่ปิ้งย่าง ทุกร้านจะเห็นแบบนี้มีกระทะ แต่ละร้านก็จะสไตล์ หม้อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ไว้ย่างเนื้อย่างพวกหมูอะไรเงี้ย ก็จะแตกต่างกันไป บางที่ก็เป็นแบบวงกลม บางทีก็เป็นแบบเตา แล้วแต่ถ้าคุณนึกภาพเห็นแบบ ผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง แต่ เมืองเนี้ย ประเทศเนี้ย เขาเหมาะกับการที่จะมาศัลยกรรม เหมาะกับการที่จะมาแบบ กิน กินปิ้งย่าง โดยเฉพาะพวกชาบู พวก หมูกระทะอะไรเงี้ย แต่ไม่เหมาะกับการเที่ยว ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นี่ไงครับ ตอนนี้ก็มาแล้ว เขาก็มาช่วยไกล่เกลี่ย ทำพื้นที่ให้
ตอนนี้นะเขาก็จะ
นอกนั้นเราก็จะ
เอาพวก หมูมาลงแล้วก็ถู
ทำกันเอง เคยเห็นในซีรีส์เกาหลีไหม
เพื่อให้ความมัน
มันก็จะมีพวกที่แบบ
ไอ้พวกอุปกรณ์ต่างๆก็ต้องไปเอามาเอง
เอาข้าวลงมาใส่หม้อแล้วกินเป็นครอบครัว
ผมนี่คือนั่งกินอย่างเดียวรอกินอย่างเดียวครับ
ไม่ใช่หม้อเอาข้าวมาใส่กระทะ เอาข้าวแล้วก็คลุกกับพวกเนื้อรวมกันนั่งกินกันหนาวๆ
รอกินอย่างเดียวครับ
ประเทศนี้คือหนาวมาก อยากจะบอกว่าความหนาวของเขาเนี่ย มันไม่ได้ balance กับ ความร้อนที่เขามี ความร้อนก็คือฮีตเตอร์ ผมเนี่ยเป็นคนที่อยู่ที่ประเทศ denmark นะครับ ประเทศที่ denmark เนี่ยคือเขาหนาวหนาวจริง แต่เขามี การต้อนรับ สถานการณ์พร้อม ตอบรับของ ความ หนาว ในรถก็จะมีฮีตเตอร์ความร้อน ห้างทุกห้างไม่ว่าจะเป็น ที่ไหน เขาจะมีความร้อนที่แบบรู้สึกว่าเราเข้าไปแล้วเราอุ่น แต่ที่เกาหลีนี่คือ มันไม่ใช่อย่างนั้น ห้องน้ำเย็นมาก ทั้งๆที่แบบร้านหรู แต่เข้าไปห้องน้ำนี่เย็น คือเข้าห้องน้ำไปนี่รู้สึกว่า เข้าห้องน้ำ อยู่กลางป่า แบบเย็นๆ ไม่มีแอร์เหมือนญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นเขามีแบบแอร์ความร้อนออกมาจาก ที่นั่ง ของชักโครก ชักโครกประเทศญี่ปุ่นนี่จะดีกว่า ผมไปเที่ยวญี่ปุ่นมาก่อนที่จะมาเกาหลี อยู่ที่ญี่ปุ่นนี่คือเทคโนโลยี
ร้านนี้คนเต็มเลย
จะสะอาดจะสวยกว่า แล้วถังขยะบ้านเมืองเขาจะไม่ค่อยเยอะ เขาจะเน้นให้ผู้คนเก็บเศษกระดาษไว้กับตัวเอง แล้วก็ทิ้งเป็นจุด แต่เขาจะ เจริญในด้านห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีทุกที่มีเยอะมากที่ญี่ปุ่น แล้วก็ความร้อนที่มันดีมากๆ เวลาเราเข้าไปแล้วรู้สึกอุ่นน่ะ แต่ที่เกาหลีมันไม่ใช่ คือหนาวหนาวแบบตะโกน ผมไม่เคยหนาวแบบนี้มาก่อนเลย ทั้งๆที่ผมอยู่ denmark เพราะว่าเสื้อกันหนาวก็ตัวใหญ่อยู่ที่ประเทศนอก ความร้อนก็ ไปทั่วถึงทุกที่ แต่อยู่ที่นี่คือ หนาวมาก ก็ถึงว่าแหละคนประเทศเกาหลีก็ชอบดูดบุหรี่กินปิ้งย่างกันเพราะมันหนาวครับ มันต้องการความร้อนอยู่กับที่ร้อนๆอยู่กับหม้อกระทะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมแบตหมด ขอเวลาไปกินก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า ขอบคุณครับที่รับชม